สวัสดีค่ะทุกท่าน ข่าวดีข่าวด่วนและข่าวเด่นประจำวันนี้นะคะ ใครกำลังมองหาที่สวยๆทำเลดีๆ ปลูกบ้านในจังหวัดนครนายกนะคะ อากาศดีและบริสุทธิ์จริงๆ ที่นี่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ ฝั่งตรงข้ามยังมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยนะคะ ที่เราอยู่ติดถนนเลย ถมให้ฟรีค่ะนะคะ แบ่งแยกโฉนดเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากก็มีบ้านขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงมีเพื่อนบ้านค่ะนะคะ1ไร่เอาไปเลยราคาพิเศษพร้อมโอนนะคะ ตารางวาละ 4,000 ไร่ละ 1.6 ล้านบาท นะคะ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงค่ะที่เบอร์คุณนุนะคะ 081-919-3952 ค่ะ ยินดีพาชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะคะ โครงการใหม่เราเปิดแล้ว เรามีที่ดิน แบ่งปันให้ตั้งแต่1งานขึ้นไป ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กปลูกบ้าน วันนี้โปรโมชั่นพิเศษคือให้ผ่อนได้ด้วยฟรีดอกเบี้ย ใครสนใจนะคะ หาที่สวยๆทำเลดีๆ ปลูกบ้านค้าขายนะคะ พร้อมเลยตรงนี้นะคะนะตรงนี้1ไร่ค่ะนะคะ1ไร่ในราคาตารางวาละ 4,000 เท่านั้นนะคะ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อากาศบริสุทธิ์จริงๆที่นี่บอกได้เลยไม่มีมลพิษนะคะแล้วไม่มีโควิดด้วยนะคะ สนใจขอรายละเอียดค่ะนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ที่เบอร์ 0819193952 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ขอบอกเบอร์ก่อนเลยนะคะ เบอร์เจ้าของที่ค่ะ 0819193952 นะคะ เรามีที่ดินที่นา ที่แปลงเล็กนะคะ ตั้งแต่1งานขึ้นไป หรือที่สวนนะคะ ในนครนายกและปราจีนบุรีนะคะ เจ้าของขายเองนะคะ มีโฉนดค่ะนะคะ สนใจขอรายละเอียดได้ มีหลายที่ให้เลือกสรรกัน ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ให้ออมที่กันได้ด้วย ฟรีดอกเบี้ยค่ะนะคะใครสนใจในแปลงนี้ที่ไลฟ์อยู่ ตรงนี้คือ1ไร่นะคะ อยู่ติดกับ อ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดนครนายก อากาศดีและบริสุทธิ์จริงๆนะคะ มีน้ำหน้าที่เสริมโงเ่เฮงเสริมบารมีด้วย ติดถนนนะคะ ตรงนี้ถนนโยธาธิการ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพ ตารางวาละ 4,000 เท่านั้นถมให้แล้วตรงนี้นะคะ แปลงสุดท้ายติดต่อด่วนเลยนะคะ บอกเบอร์ไปแล้วนะคะ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ ที่สวยๆทำเลดีๆนะคะ ตรงนี้อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะนะคะ อยู่ติดถนนโยธาธิการฝั่งตรงข้ามคือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ ที่สวยมากเลย เหลือแปลงสุดท้ายแล้วหญ้าขึ้นไวมากเลยนะคะ เพิ่งจะตัดไปนะคะแร่ธาตุดีค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นทุ่งนาค่ะ ด้านทิศเหนือก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ ตอนนี้มีบ้านขึ้นนะคะ หลายหลังแล้วนะคะ บ้านใกล้เคียงนะคะ ไม่ห่างกันนะคะ แต่ก็ไม่ติดกัน เพราะตรงนี้1ไร่นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะมีที่สักแปลง1ไร่นะคะ ไว้ปลูกบ้านทำสวนหรือค้าขายอากาศดีและบริสุทธิ์แบบนี้นะคะพลาดไม่ได้ค่ะนะคะ มาชมพื้นที่กันก่อนตัดสินใจวันนี้แปลงนี้ตารางวาละ 4,000 พร้อมโอน มีโฉนดเรียบร้อยนะคะ แบ่งแยกเรียบร้อยคุดแดงเจ้าของที่ขายเองติดต่อคุณนุค่ะ 0819193952 ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ข่าวดีข่าวด่วนและข่าวเด่นประจำวันนี้นะคะ ใครกำลังมองหาที่สวยๆทำเลดีๆ ปลูกบ้านในจังหวัดนครนายกนะคะ อากาศดีและบริสุทธิ์จริงๆ ที่นี่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ ฝั่งตรงข้ามยังมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยนะคะ ที่เราอยู่ติดถนนเลย ถมให้ฟรีค่ะนะคะ แบ่งแยกโฉนดเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากก็มีบ้านขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงมีเพื่อนบ้านค่ะนะคะ1ไร่เอาไปเลยราคาพิเศษพร้อมโอนนะคะ ตารางวาละ 4,000 ไร่ละ 1.6 ล้านบาทนะคะ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงค่ะที่เบอร์คุณนุนะคะ 0819193952 ค่ะ ยินดีพาชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ